ทุกคนครับหนึ่งในความลับของผมนะครับคือที่พักแห่งนี้ครับที่มันสงบฮีลใจมากๆและการทำรีวิวนี้บอกเลยไม่ได้รับเงินใครนะครับผมอยู่ที่ชานบางกอกน้อยครับหนึ่งในที่พักลับที่อยู่ในที่ที่ไม่น่าอยู่และสงบฮีลใจสุดๆที่บอกว่าลับอะไรครับเพราะมันหายากนิดนึงที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้มาฟังพระสวดงานศพใครนะครับแต่เราต้องเอารถมาจอดที่วัดดุสิตารามนะครับแนะนำว่าที่พักแห่งนี้สายหอบหิ้วพลุงพลังไม่ต้องมานะครับเพราะคุณจะต้องเดินไกลมากเราจะเดินเข้าชุมชนบางกอกน้อยครับผ่านชุมชนริมน้ำที่มีความแออัดพอสมควรแต่เป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะครับแนะนำให้มองหาป้ายโรงแรมที่ชื่อชานบางกอกน้อยให้ดีเพราะถ้าคุณหาไม่ดีคุณจะหลงทางอยู่ในชุมชนนี้ที่เหมือนเขาวงกตนะครับและเมื่อเจอครับทางเชื่อมทางเข้ามันจะเล็กแค่นี้เองครับเดินเข้าไปจะเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งชานบางกอกน้อยเป็นที่พักริมน้ำนะครับที่ดีไซน์เอาความเรือนไทยบวกกับความเป็นชุมชนริมน้ำแบบไทยนะครับมาผสมผสานไว้อย่างลงตัวมากและบอกเลยครับเมื่อเข้ามาแล้วคุณก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับสายเที่ยวและออกไปเที่ยวไม่ต้องสาระแนมาที่นี่ครับเพราะที่นี่เน้นความสงบจริงๆนะครับให้คุณอยู่กับความริมน้ำความสงบใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองเตรียมข้าวของเครื่องใช้และสิ่งอำนวยความสะดวกที่คุณอยากจะเอามาก็เอามาให้เต็มที่นะครับเพราะเข้าแล้วออกยากครับเนื่องจากรถจอดไกลพอสมควรเลยครับและต้องลัดเลาะชุมชนที่กลางคืนเนี่ยเขาปิดนะบางช่วงแต่เราก็สามารถมาทางเรือได้เหมือนกันนะครับที่ชอบมากเลยคือการตกแต่งของเขาที่ประสานความมินิมอลความโมเดิร์นและความเป็นไทยริมน้ำได้อย่างลงตัวมากๆพาไปดูห้องพักครับวันนี้ผมพักที่ชั้น2บอกไว้เลยนะครับว่าห้องพักที่นี่ไม่ได้มีจำนวนมากนะครับมีแค่ประมาณหนึ่งถ้าเกิดคุณโชคไม่ดีก็เต็มครับภายในห้องพักก็ยังคงคอนเซปต์เดียวกับภายนอกนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นและที่สำคัญคือมันมีระเบียงที่ออกไปอยู่ริมน้ำซึ่งผมชอบมากถ้าใครไม่ได้หอบหิ้วเอาอาหารและขนมต่างๆมาแล้วก็มินิบาร์ของเขาก็จำเป็นนะครับและนี่คือนอกชานที่ผมบอกว่าชอบมากวิวมันก็ประมาณนี้เลยครับแล้วผมก็เป็นคนชอบแสงแดดยามเย็นมากๆนะครับห้องน้ำเขาเนี่ยก็จะมีการตกแต่งแต่ว่าไม่ได้กั้นส่วนอย่างห้องน้ำอื่นๆนะครับของใช้ที่จำเป็นมีเรียบร้อยน้ำเป็นแบบอาบก๊อกเขาจะมีความแบบคลาสสิกมากและที่วางเสื้อผ้าก็อยู่ในห้องน้ำเหมือนกันภายนอกจะมีตั่งที่คล้ายๆกับโซฟาให้เรานอนเล่นเอกเขนกได้ครับมีโต๊ะไว้ให้เราสำหรับชงกาแฟหรือจะเปลี่ยนเป็นที่ทำงานก็ได้และภายนอกชานครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้สายที่เป็นสายถ่ายรูปนะครับบรรยากาศข้างนอกถ้าชอบความไม้ๆแบบไทยๆก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากนะครับผมชอบการดีไซน์ที่เอาช่องลมมาไว้ตรงนี้เพื่อให้มันรับลมเนาะสายถ่ายรูปก็ยังเดินชิลได้นะครับส่วนใครที่ไม่มีอะไรทำครับที่นี่เขามีซูเปอร์ฟามิคอมให้เล่นด้วยมาย้อนวัยกันนะครับเพียงแต่ว่าจอยไม่ค่อยดีและอยากจะซ่อมของเขามากใครที่เป็นสายบอร์ดเกมก็สามารถนั่งเล่นบอร์ดเกมหรือเตรียมมาก็ได้ใครอยากดูสัตว์เขามีเต่าไว้ให้ดูด้วยนะครับที่นี่และที่มีเสน่ห์มากคือพนักงานต้อนรับคนนี้เลยนะครับที่จะมายั่วยวนเราตลอดเวลาให้จกพุงให้จับคอเขานะครับน้องเป็นพนักงานต้อนรับที่ทำงานดีมากและถ้าคุณหิวครับทั้งหิวเหล้าและหิวข้าวนะครับมีห้องอาหารที่ชื่อว่าอิ่มครับซึ่งได้มิชลินไกด์2ปีซ้อนนะครับอิ่มเนี่ยเป็นห้องอาหารที่เป็นอารมณ์คล้ายๆพวก à la carte อาจจะเป็นของที่กินเล่นกินง่ายๆแต่มันก็ทำให้เราอยู่ได้แหละครับราคาก็ประมาณหนึ่งนะครับบอกแล้วว่ามาที่นี่คุณไม่ต้องออกไปไหนนะครับ อิ่มก็จะเป็นห้องอาหารที่ดีไซน์อยู่ในส่วนของริมน้ำเช่นกันสามารถนั่งข้างในแบบห้องแอร์หรือข้างนอกก็ได้ และนี่คือบรรยากาศยามเย็นครับที่มีชีวิตชีวาไปอีกแบบหนึ่งนะครับเราก็ยังอยู่ริมน้ำเหมือนเดิมครับและมีดนตรีมาเล่นด้วย ซึ่งคุณลุงเนี่ยดูแล้วใจรักมากนะ
Every morning,
และนี่คือเมนูที่คุณไม่สั่งไม่ได้นะครับ จะเป็นปีกไก่ทอดจากห้องอาหารอิ่ม ซึ่งบอกเลยอันนี้อร่อยมาก ส่วนเมนูอื่นผมว่ามันโอเคนะครับ ก็คือใช้ชีวิตและทานอาหารอยู่ที่นี่ได้ ส่วนใครที่อยากจะ drink เบาๆครับ ที่นี่เขาก็มีค็อกเทลให้ คุณสามารถนั่งจิบค็อกเทล ชมบรรยากาศ ฟังดนตรีเนี่ยเพลินๆได้นะครับ ส่วนผมนี่นั่งกูนั่งอยู่ตรงศาลพระภูมิพอดีเลยเห็นไหมศาลพระภูมิยังมีความ modern ดูไม่น่ากลัวเลย กูน่ากลัวกว่าเยอะนะครับบรรยากาศกลางคืนก็ชิลไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่คุณลุงแกใจรักมากครับร้องเพลงสู้ชีวิตมาก ถ้าคุณไม่มีอะไรทำครับย้อนวัยแบบผมมาเล่น Super Mario Kart ที่นี่ก็ได้นะครับบรรยากาศที่พักในตอนกลางคืนก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งบอกเลยผมชอบมากครับส่วนตอนเช้าครับเราไปทานอาหารเช้ากันที่ห้องอาหารอิ่มเหมือนเดิมนะครับเมนูก็จะเป็น à la carte ให้เราสั่งได้นะครับซึ่งผมว่าอาหารเขาโอเคเลยนะครับก็มีทั้งแบบฝรั่งอย่าง egg Benedict หรือแบบไทยๆที่เป็นข้าวกะเพราก็มีแล้วถ้ากินข้าวไม่กินหวานไม่ได้แล้วก็คุณก็สั่งขนมมาเพิ่มเติมได้ครับหวังว่าจะมีความสุขกับที่พักสงบฮีลใจแห่งนี้นะครับส่วนใครอยากหน้าใสแบบผมแล้วก็อีเคเมนเซรั่มเลยครับลดรอยดำรอยแดงสิวอักเสบ